นี่เป็นไม้
ที่สิให้พระอาจารย์ใบ้หวยเนาะ
รอก็บ่มี
ครับ ครับ โอ้ ครับแล้วก็สำคัญเลยคือทางที่พระอาจารย์ตัดลงไปนี่เนาะเพื่อชาวบ้านเลยเนาะโอ้เราเราคิดนำไทยบ้านครับ
ก็อยากให้ชาวบ้านมีรายได้
ครับ
ชาวบ้านมีรายได้ก็ ถือว่าบางคนก็หาเช้ากินค่ำอยู่ ก็เล็กๆน้อยๆก็ทำไปอันไหนที่จะพัฒนาได้พอจะช่วยได้ก็ช่วยกันไป
ครับพระอาจารย์
ไม่ใช่ว่าจะมาเล็งเห็นว่าเออมันเป็นของคนโน้นคนนี้ไม่มี
ครับ
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีใครเอาไปได้หรอก
ครับพระอาจารย์ครับ
แม้แต่จิตร่างกายชีวิตจิตใจเนี่ย ยังเวลาตายไม่มีใครเอาไปได้เลย
คักตัวให้บรรยากาศดีเลย ครับ ตู้นี่คนแรกเลยเด้เนี่ยที่สิไป ล้อต้อนรับพระป่าเพิ่นน่ะ
มามามาเมื่อเช้าเลยติ
โอ้ ครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวจากหน้อย ไทยบ้านเพิ่นก็นำมาครับตู้ครับ ครับ แต่ว่าตู้ก็สิไปหาอาจารย์ไปเตรียมพร้อมกันนะ
หาเพิ่นคือพุ่นเนาะ
ครับครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ทักทายพี่น้องท่ามกลางบรรยากาศ ในป่าในเขาคือเก่านะครับเนาะขึ้นไปสำนักสงฆ์ถ้ำสายทิพย์นะครับเนาะ เมื่อนี้ผมสิไปหาพระอาจารย์ครับ พาพี่น้องขึ้นไปเล่นน้ำกันนะครับเนาะ ไปครับพี่น้องครับ ครับนี่คือทางขึ้นสำนักสงฆ์นะครับเนาะซึ่งได้เทคอนกรีตใหม่ครับแต่ก่อนก็เป็นลูกลังแหละครับขรุขระเนาะครับเนาะตอนนี้ก็เฮ็ดให้ดีขึ้นครับพี่น้อง ซึ่งพระอาจารย์เราว่า ได้มาเพิ่มอีกสามร้อยเมตรว่าซั่นครับคอยเฮ็ดคอยทำไปเราว่าครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับเมื่อขึ้นมาถึงสำนักสงฆ์ ก็ต้องสะดุดตาครับเส้นทางที่ถูกตัดใหม่นะครับเนาะ แต่พระอาจารย์ก็มาให้คำตอบครับว่ามันทางหยังเราบอกว่า ทางสำหรับชาวบ้านได้ลงไปท่าน้ำว่าซั่นครับ ซึ่งก็มีระยะทางประมาณ เกือบสองร้อยเมตรพุ่นล่ะครับพี่น้อง แถวนั้นเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับเนาะซึ่งชาวบ้านเขาใช้เส้นนี้ประจำครับแต่มันบ่มีทางครับพี่น้อง เป็นทางน้ำพุน้ำเขาลัดเลาะน้ำหินไปเนาะ อาจารย์เราก็มาปรับให้ครับใส่แทรกเตอร์ครับ หลังจาก คณะประปาเพิ่นกลับไปนะครับเนาะกลับไปได้มือสองมือเราก็ลงมือเลยครับพี่น้อง จังเราบอกผมไว้เลยครับ ได้เงินมาจากญาติโยมมาทำบุญมานั่นมานี่นี่บ่เคยเก็บไว้แม้แต่บาทเดียวว่าซั่นครับ เราเอามาพัฒนานะครับเนาะ นอกจากเฮ็ดควบคู่กับศาลาหลังใหม่ที่เราเฮ็ดอยู่นี่ ก็จังเห็นนี่แหละครับ เราก็เอามาพัฒนามาปรับปรุงนะครับเนาะ ซึ่งพระอาจารย์เรามองไกลไปถึงการสร้างรายได้ของชาวบ้านครับพี่น้อง สร้างรายได้อย่างที่ครับ ฝั่งตรงข้ามนั่นคือบ้านแก้งตัดไซนะครับเนาะ ซึ่งทุกช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเนาะ เพิ่นที่จัดงานล่องแก่งแก้งตัดไซครับพี่น้อง ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยว จากทางไกลทางไกลมาหลายคักครับคึกคักขนาดพี่น้อง รถติดพุ่นล่ะครับชนบทแถวนี้เนาะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามกับแก้งตาดไซนี่ก็คือบ้านกลางครับ แล้วก็สำนักสงฆ์ของพระอาจารย์นะครับเนาะที่อยู่ถึงภูเขา แล้วแหล่งน้ำข้างล่างนี่ ก็เป็นลำน้ำสายเดียวกันนะครับเนาะคือลำน้ำพรม ซึ่งไหลมาจากเขื่อนจุฬาภรณ์พุ่นล่ะครับพี่น้อง แล้วฝั่งทางนี้ก็สวยงามบ่แพ้กับแก้งตาดไซนะครับเนาะ พระอาจารย์เลย เราเลยมีแนวความคิดว่าเอ๊ะ ถ้ามีถนนหนทางให้นักท่องเที่ยวเพิ่นมา แล้วก็ชาวบ้านได้ใช้ถนนเส้นนี้นะครับเนาะ คือสิดีคักว่าซั่นละว่า แล้วก็สิเป็นการสร้างรายได้ของชาวบ้านแถวนี้นะครับเนาะ เอาผลไม้รากไม้เอาแนวอยู่แนวกิน มาขายให้นักท่องเที่ยวให้เพิ่นมี ของกินครับ คือสิดีว่าซั่นละว่า ผมว่าโอ้ คันแม่นอีหลีคือสิคักอยู่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี่มันรกหลายครับ มันไปบ่ได้เลยแถวนั้นเนาะ เลาเฮ็ดดีหลายครับ แล้วก็ท่าน้ำ ที่พระอาจารย์ตัดลงไปนี่ สวยงามเป็นอย่างยิ่งครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้ยินได้ฟังในคลิปนี้แล้ว ลองมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อโอ้ ต้องประทับใจแท้ๆครับสำหรับ สิ่งที่พระอาจารย์เลาเฮ็ดนะครับเนาะ วังที่ผมเว้าถึงนี่คือวังแขในโบราณครับพี่น้อง แล้วก็วังมนนะครับเนาะ ซึ่งเป็นแก่งที่มีความสวยงามครับพี่น้อง น่าสนใจขนาดครับ แต่ก่อนถ้าสิลงไปนี่ลำบากขนาดครับพี่น้อง แต่ตอนนี้พระอาจารย์เลาเฮ็ด ถนนหนทางลงไปถึงแล้วครับเนาะ เราเอาแทรกเตอร์มาครับพี่น้อง โอ้ ต้องขอบบุญขอบคุณเลาอย่างคักเลยครับพี่น้องครับ ที่อำนวยความสะดวกให้ชาวบ้าน
กว่าอยู่
ขนาดนี้เนาะครับเนาะ
นุ่งนุ่งเรียบร้อย
สิบหมื่นกว่า
ตอนนี้ก็คือศาลานี่ก็ตอนนี้ พระอาจารย์เอาขึ้นมาลงแผ่นขึ้นมา
ได้แผ่นพื้นวางแล้วเด้เจ้าไป
แผ่น
วางแล้วเนาะ
เบิ่งอีกก็ได้
พื้นแผ่นพื้น
โอ้ครับ
แผ่นพื้นร้อย ร้อยสามสิบห้าแผ่น
ร้อยสามสิบห้าแผ่นนะครับเนาะ
ร้อยสามสิบห้าแผ่น
ครับโอ้ครับ
เอามาลงแล้ว จำนวนเงินก็สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
โอ้
ห้าร้อยห้าสิบบาท
ครับ
สี่สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบบาท
ครับคือจังพระอาจารย์เราเว้าอยู่แล้วครับเราบ่เคยเก็บเงินไว้ครับเวลาไอ้
ได้มาปุ๊บก็ใจทันที
ครับ ครับ
บ่เคยไปเซ็นผู้ใด
ครับโอ้ครับ
เซ็นก็บ่เอาคันมีก็สั่งไปเลยบ่มีก็หยุดบ่มีก็บ่สั่งมีก็สั่ง
ครับ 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 โอ้ ครับที่พระปามานั่นนะครับเนาะ
อันใดพอจะพัฒนาได้ก็พัฒนาไป
อืมครับครับ
บ่แม่นว่าจะไปเก็บเพื่ออะไร
ครับ
ทำเพื่อส่วนรวมไม่มีคำว่าส่วนตัวใครอยากได้อะไรเอาไปให้ถ้าขอเอาให้หมด
ครับ
อนุก็ขอนั่นขอนี่เอาไป เอาให้หมดบางทีงานส่งงานอะไรไปช่วยน้ำ
ครับ
ไปใส่น้ำอีก สามสิบสี่สิบแพ็ค
ครับ
ช่วยกัน
ย้ายเขา
ครับแล้วก็
มันไปจูง
สำคัญเลยคือทางที่พระอาจารย์ตัดลงไปนี่เนาะเพื่อชาวบ้านเลยเนาะโอ้เราเราคิดนำไทยบ้านครับ บ่แม่นว่า
ก็อยากให้มีชาวบ้านมีรายได้
ครับอืม
ชาวบ้านมีรายได้ก็ ถือว่าบางคนก็หาเช้ากินค่ำอยู่ ก็เล็กๆน้อยๆก็ทำไปอันไหนที่จะพัฒนาได้พอจะช่วยได้ก็ช่วยกันไป
ครับพระอาจารย์
ไม่ใช่ว่าจะมาเล็งเห็นว่าเออมันเป็นของคนโน้นคนนี้ไม่มี
ครับ
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีใครเอาไปได้หรอก
ครับพระอาจารย์ครับ
แม้แต่จิตร่างกายชีวิตจิตใจเนี่ย ยังเวลาตายไม่มีใครเอาไปได้เลย มันก็นอนทับถมแผ่นดินอยู่ทุกวันเนี่ยก็มีแต่กระดูกคนเท่านั้นแหละ
ครับ
ไม่มีตัวตนหรอก
ครับพระอาจารย์
ไม่มีใครรู้ว่าลมหายใจจะหมดเมื่อไหร่
อืม
พรุ่งนี้มะรืนนี้หรือว่าปีไหนเดือนไหนวันไหนไม่มีใครบอกเวลาไหนน่ะ แต่ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ทำให้มันดีที่สุดทำให้เต็มที่
ครับพระอาจารย์
ตายแล้วไม่ได้ทำหรอกตอนนี้มีชีวิตก็ทำไปเถอะ
ครับผม โอ้ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างทำว่าแต่เป็นประโยชน์
ครับ
ตั้งส่วนรวมนั่นแหละเน้นส่วนรวมน่ะ
ครับ ครับทำเพื่อส่วนรวมเป็นหลักเนาะครับพระอาจารย์เนาะครับโอ
ใช่ ทำไป
้ ฟังนำกันเนาะครับพี่น้องครับพระอาจารย์เราเฮ็ดนี่ก็เพื่อส่วนรวมครับปีนี้ครับมีกฐินคือเขานะครับเนาะ
กินก็จะทอดแต่ หลังออกพรรษาประมาณห้าวันตรงกับเสาร์อาทิตย์วันที่สิบเอ็ดก็โฮมวันที่สิบสองก็ทอดละ
ครับพระอาจารย์ครับ
เพราะว่า มันจะได้ทอดก่อน ไวกว่าปีที่เจ้าภาพเขาเสนอวันที่มาแล้ว วันที่สิบเอ็ดก็เพราะว่าวันที่ วันที่เจ็ดออกพรรษา แปดเก้าเจ้าภาพก็มาวันที่เก้า มาวันที่เก้า วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดมื้อโฮม วันที่สิบสองก็ทอดเลย
ครับพระอาจารย์
ก็ไม่กี่วัน
ครับครับ
ครับพี่น้องครับความศรัทธาจากสาธุชนจากญาติโยมบ่สามารถสิไปบังคับกันได้นะครับเนาะ สิ่งที่พระอาจารย์เราเฮ็ดเราทำเฮ็ดจริงทำจริงก็สินำความเลื่อมใสศรัทธาเข้ามาครับพี่น้องก็จั่งเห็นนี่แหละเนาะครับเนาะการเฮ็ดการสร้างที่บ่เคยหยุดนะครับเนาะพัฒนาไปเรื่อยๆครับปีละเล็กละน้อยว่าซั่นละว่าโอ้น่าชื่นชมหลายนะครับเนาะพี่น้องครับ
ก็ไปโดยที่บ่ได้ตั้งใจ มันหลุดปากไปปุ๊บบางคนไปตีเป็นเลขเป็นเบอร์มันก็ถือ
ครับพระอาจารย์
ของเขา อืม
คือว่ายังไงเขาบ่ได้ให้โดยตรงนะครับเนาะ
ส่วนมากแล้วจะล่างมันดูบันไดเสียมันจะมี เลขออกมาเสียบางคนเห็นเป็นเลขเป็นเบอร์เขาไปซื้อก็ก็ถือของเขา
ครับ
ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของเขานั่นแหละ
ครับพระอาจารย์ครับ
โดยที่เขาไม่ได้ให้เขาหรอก
โอ
อันให้แท้ๆนี่อย่าว่าแต่ให้เลยเพิ่นได้เลขมาจะจังสามสี่งวดนี่คันเข้าหูอาจารย์ใครอาจารย์ได้ยินนี่บ่ออกซ้ำ
้ ครับโอ้
เป็นแบบนั้น
โอ้ครับครับ
สมมุติว่าหลวงตาหรือว่าครูบาอาจารย์อื่นน่ะไปนั่งเอาเลขเอาเบอร์ได้มาแบบว่าโอ้เพิ่นถูกถูกมาแล้ว งวดสองงวดงวดที่สามเนี่ย อ้าวเลขนั่นเลขนี่เพิ่นเว้าให้ฟังปุ๊บนี่เลขนั่นจะบ่ออกเลย
โอ้
อาจารย์ได้ยินนี่บอกคันได้หยังมาเด็ดๆดีๆนี่ มาเว้าสู่ให้อาจารย์ฟังนี่ มันบ่ออกมันบ่ได้มันบ่มี
ครับ ถ้าผู้ที่ที่มีโชคก็คือได้โดยบังเอิญนะครับเนาะโดยโชควาสนาครับ
ได้โดยที่ว่ามาหานั่นหานี่
ครับโอ้
แล้วแต่เพิ่นจะตีเอาจังใดกับเพิ่นก็ได้ของเขาเอง
โอ้ ครับครับ
เออ
ถือว่าเป็นบุญวาสนาของเพิ่นนะครับเนาะพระอาจารย์ครับ
แม่
โอ้
นี่เป็นมา
ที่ที่ให้พระอาจารย์ใบ้หวยหรือนั่นนี่มันมันผิดวินัยพระอาจารย์เบานะครับเนาะ
บ่บ่ บ่บ่บ่มี
ครับ ครับ โอ้ ครับฟังเมืองได้พี่น้องได้อนี่ก็คือ
เอาคือว่ามาเบิ่งเอาละ
อาจารย์ระวังที่ครับ ครับครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับพี่น้องครับ
โอ้ บ่พลาดตู้เนาะ
บ่ปลาบ่ปลา
ครับมื้อนี้พระป่า
ปลาปลาดอก
ครับ โอ้
วัดธรรม
เออ ตู้นี่ หมากเหงาเนาะตู้เนาะแม่นบ่ครับ
เออหมกเหนียวหมกเหนียว
หมากเหงา
นี่ล่ะเพิ่นเอาใต้ คันมันน้อยแห้งมันเอาตากแดด
เอาไปเฮ็ดหยังครับ ตากแดดเหรอ
ใต้ได้
ใต้หยังอะ
ใต้มันก็ลุกคือเทียนนี่ล่ะ
โอ้
ในแห้ง ในแห้งตากแดดแกแกแกตากแดดแล้วเอาไม้เสียบเสียบเสียบตากแดดใต้
นี่คือสมัยก่อน
เออ
ใส่แทนน้ำมัน
ใต้ได้น่ะเนาะ
ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งอหย่างก็เขาว่าไอ้ ย้ำไอ้อหย่างก็เลยเก็บตาแต่เฮือตูนบ่ครับ เก็บตาเขาไป
ปากกระจอก
โอ้ปากนกกระจอกนะครับเนาะ
เออ
บ่เป็นตาเนาะบ่ได้ครับ ปากนกกระจอกเนาะโอ้เอายางมันไปใส่ที่ปากเป็นแผลนี่ ก็แก้ได้
ได้ได้
เนาะตัวเนาะครับครับโอ้นี่คือบักเหงานะพี่น้อง
ต้นเหนียว
ครับต้นเหงานะครับเนาะ โอ้เห็นน้ำกันนะครับเนาะ ต้นเหงาว่าซั่นครับพี่น้องครับเป็นยาครับนะครับ
แล้วเป็นของเจ้าสีน้ำ
มื้อนี้นี่ สดใสเป็นพิเศษเลยตัว
เออ นั่นเลยเนาะ
<laughs> โอ้อิ่มบุญเลยมื้อน่ะอิ่มบุญเลย
เออว่ะ บอกว่าใส่ชุดขาวบอกเลย
โอ้ ปกตินี่ชุดขาวนี่ ใส่ดูป่ะครับ
โดนโดนทีนึง
ดนๆเทื่อนึงโอ้ โอ้ย้ำเป็นการเป็นงานแบบนี้โอ้เต็มยศเลยไว้ตู้มื้อน่ะ
เออย้ำสินะ เออย้ำว่ามัน
เข้าท่าขนาดครับ โอ้
ขาวตัวอย่างนะ
เข้าท่าเข้าท่ารอเลยตู้มื้อน่ะ ปัดทันเลยครับ กับบรรยากาศดีๆนะครับเนาะ